ไปโรงเรียนแล้วนะคะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า ตั้งใจเรียนนะจ๊ะลูก
ค่ะ ฝากตังค์แล้วนะคะ
อ้าวออม วันนี้พวกหนูมาซ้อมระนาดกันแต่เช้าเลยนะ เยี่ยมไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ที่หนูไม่เคยขาดซ้อมเลยเพราะว่าหนูอยากเก่งค่ะครูถึงหนูจะไม่มีระนาดส่วนตัวแต่หนูก็อยากจะพยายามค่ะ
พวกหนูไปช่วยออมซ้อมเหมือนกันนะครู
โรงเรียนก็จะแข่งเดี่ยวระนาดเอกแล้ว หาตัวแทนของโรงเรียนต้องซ้อมเยอะๆหน่อยค่ะครูโชค
ถึงออมอ่ะจะไม่มีระนาดซ้อมที่บ้าน แต่ถ้าเกิดเรามาซ้อมกันบ่อยๆเราก็จะเก่งได้นะ เชื่อครูสิ
ค่ะครู หนูอยากเป็นนักระนาดที่เก่ง อยากทำให้แม่และโรงเรียนภูมิใจ หนูจะพยายามฝึกให้หนักค่ะ
พวกหนูจะช่วยออมซ้อมเหมือนกันค่ะ
ดีมากเด็กๆ สู้ๆนะ
พวกเองทำไมเสียงระนาดมันเพี้ยนจัง
ก็น้ำมันเก่าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เราฝึกกันหนักขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องชนะแน่นอน
แต่ต่อให้พวกเธอจะฝึกกันหนักมากแค่ไหนอะถ้าพวกเธอไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสม ยังไงพวกเธอก็แพ้กันหมดทั้งวงนั่นแหละ
ตัวเลือกที่เหมาะสมหมายความว่าไงหนูนา
แหมแหมแหมพูดเหมือนไม่รู้ตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ต้องมาโรงเรียนแต่เช้ากลับตอนเย็นเพื่อที่จะมาซ้อมระนาดที่จะพังไม่พังแหละของโรงเรียน
ก็คนมันจนน่ะเนาะ จะไปมีเงินซื้อระนาดส่วนตัวได้ไง
นี่พวกแกรู้หรือเปล่าว่าแม่ของหนูนาเขาซื้อระนาดล้างใหม่เอาไว้ให้หนูนาซ้อมด้วยแหละ
แถมยังจ้างคุณครูดนตรีส่วนตัวมาซ้อมส่วนตัวด้วยแหละ แค่นี้พวกเธอก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าใครอะเหมาะสมกับกัน ไปะพวกเราไปกินขนมกัน
ป่ะ
โอ้โห พวกเธอขยันกันจริงๆเลยเนาะ มาทำความสะอาดห้องวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
เธอมาโรงเรียนทำไมวันเสาร์เนี่ย
อ่ะ นี่ข้อสอบฉันให้
เธอไปเอามาจากไหน
ก็แม่ของฉันไปขอมาจากครูที่เขาเป็นกรรมการยังไงล่ะ เพื่อความแฟร์จะได้ว่าฝีมือกันไปเลย พวกเธอซ้อมกันให้เยอะๆเลยนะ ที่นี่อ่ะร้อนจะตาย ฉันกลับมาซ้อมที่บ้านดีกว่า เปิดแอร์เย็นๆไปละ บาย
แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกตามนี้อ่ะเราก็จะแพ้พวกหนูนานะ
แล้วมันจะดีเหรอ
อืม
เป็นไรเหรอลูก
แม่คะก็ช่วงนี้อะสิใกล้จะซ้อมระนาดแล้วหนูอยากซ้อมระนาดเยอะๆ แต่เงินเก็บก็น่าจะซื้อไม่พอ หนูว่าหนูจะไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเพื่อไปซ้อมระนาดที่โรงเรียนค่ะ ยิ้มอะไรคะ
อย่างนี้ออมก็เหมือนแม่ตอนเด็กๆเลยนะสิ ตามแม่มาเดี๋ยวแม่มีอะไรให้ดู แล้ว
รูปร่างอย่างนี้ อย่าบอกนะแม่ว่าคือ
ใช่แล้วลูก
โอ้โห ทำไมระนาดสีขาวสวยจังเลยแม่
ใช่แล้วลูก มันเป็นระนาดที่แม่ทำเองสมัยก่อนน่ะทำจากไม้ไผ่แล้วก็เศษไม้ต่างๆ อย่าว่าแม่เลยนะที่แม่ไม่ได้เอาออกมาให้หนูซ้อมน่ะ แม่เห็นว่ามันเป็นแค่เศษไม้เก่าๆ แม่กลัวหนูจะอายเขานะลูก
มันไม่ใช่เศษไม้เลยค่ะ มันเป็นระนาดที่สวยที่สุดที่หนูเคยเห็นมาเลยค่ะ แม่คะ ถ้าเราเห็นคนอื่นโกง แล้วเราโกงบ้างนี่มันผิดไหมคะ
การโกงอาจจะทำให้เราชนะชั่วคราว แต่หัวใจเราจะไม่ภูมิใจในตัวเองนะลูก
แล้วถ้าแม่เจอเพลงที่ไม่ถนัดล่ะคะ
การฝึกซ้อมบ่อยๆ จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ยังไงล่ะ
หนูจะพยายามค่ะ
เตยเพลงนั้นไม่เห็นเหมือนอย่างที่เราได้เลยอะ ไม่เหมือนเลย
ดีนะที่พวกเราตัดสินใจไม่ใช้เฉลยข้อสอบในวันนั้น
ครูคะพวกหนูมีอะไรจะบอกค่ะ พวกหนูขอโทษค่ะที่เห็นข้อสอบนี้ แต่ว่าพวกหนูจะไม่ใช้มันค่ะ
พวกหนูไปเอามันมาจากไหนเนี่ย
หนูเห็นมันตกอยู่ค่ะ หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม
เราอาจแข่งไม่ชนะแต่เราเป็นคนดีใช่ไหม
แน่นอนสิ พวกเราจะทำตามความสามารถของพวกเราเอง แล้วพวกเราจะเปลี่ยนตอนจบเรื่องนี้ด้วยฝีมือของพวกเราเอง
โอเค ได้เลย
น้องออม ไปกันเถอะ เราต้องรีบไปแข่งระดับประเทศแล้วนะ
ค่ะ